Play ให้สุดครบทุกไลฟ์สไตล์กับคอนโดใหม่ติดรถไฟฟ้า 3 สาย และที่นี่คือ Origin Play บางขุนนนท์ Triple Station ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ Origin Play บางขุนนนท์ Triple Station คอนโดใหม่จาก Origin Property ที่นี่นะครับถือเป็นโครงการคอนโด High Rise ตึกสูงแห่งแรกของย่านนี้สำหรับเรื่องวิวเนี่ยรับรองได้เลยว่าเปิดโล่งอลังการรอบด้าน แบบไม่มีอะไรมากั้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา คลองบางกอกน้อย หรือแม้กระทั่งสะพานพระราม 8 มองจากโครงการไปต้องสวยงามมากแน่ๆครับ และเด็ดกว่านั้นที่นี่ถือเป็นโครงการคอนโดแห่งแรกในย่านฝั่งธนที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้าได้ถึง 3 สาย ทั้งสายสีน้ำเงินในปัจจุบัน และสายสีส้ม และสายสีแดงในอนาคต จากโครงการเพียง 200 เมตรครับ เราสามารถเดินถึง MRT สายสีน้ำเงิน สถานีบางขุนนนท์ได้เลย และอนาคตนะครับ เมื่อสายสีส้มตะวันตกสร้างเสร็จเนี่ย เราสามารถนั่งต่อเดียวถึงราชเทวีเพียง 6 สถานีเท่านั้น ต่อสายสีเขียวอีก1สถานีถึงสยามแล้ว และสามารถนั่งยาวๆ 12 สถานีเข้าสู่ใจกลาง New CBD รัชดา เชื่อมต่อ MRT สายสีน้ำเงินได้อีกด้วยครับ และความพิเศษของโครงการยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ที่นี่ยังมาพร้อมกับห้องพักแบบ Duo Space เพดานสูง ให้พื้นที่ใช้สอยจุใจ 2 ชั้น ให้อารมณ์ความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับการอยู่บ้าน แถมยังอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยสำหรับที่ตั้งโครงการจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ใกล้แยกบางขุนนนท์บริเวณปากซอยบางขุนนนท์ 4 นะครับ โดยที่นี่จะเป็นโครงการคอนโด high-rise สูง 30 ชั้น ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 2 ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 476 ยูนิต พร้อมกับ 1 ยูนิตร้านค้า และมาพร้อมกับที่จอดรถประมาณ 43% รวมจอดซ้อนคัน และด้วยความที่ที่นี่เป็นคอนโดแบรนด์ใหม่ล่าสุด มาในคอนเซปต์ Play แต่เขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ที่นี่นะครับเขาจะมาแบบสะท้อนความสนุก ทันสมัยเอาใจคนรุ่นใหม่ มีตัวตึกสวยระดับเป็นแลนด์มาร์คของย่านได้เลยครับ พร้อมกับให้ส่วนกลางจัดเต็ม เริ่มที่ชั้น G กันเลย ชั้น G นี้นะครับบริเวณรอบอาคารจะมีพื้นที่สวนสีเขียวสวยๆ พร้อมกับพื้นที่จุด drop off ในร่ม ด้านหน้าอาคารนะครับจะมี Sunshine Pavilion เป็นโซนนั่งพักผ่อน ใกล้ๆกันก็จะมี Half Basketball Court ลูกบ้านสามารถมาเล่น street basketball ตรงนี้ได้ ใกล้ๆกันก็จะมีทั้ง Skate Scoot Park และ Jogging Track นะครับ แถมพิเศษเอาใจคนรักสัตว์ด้วย Pet Park ให้น้องหมาน้องแมวมาวิ่งสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยครับ พอเข้ามาในตัวอาคารนะครับ เราจะพบกับ Play Lobby Hall ที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง เราสามารถใช้ในการต้อนรับแขก หรือสามารถมานั่งทำงานอ่านหนังสือได้ทั้งวันเลยนะครับ เชื่อมไปก็จะมีพื้นที่อีกโซนเป็น Night Till Light Play Space ที่ลูกบ้านสามารถมานั่งทำงานอ่านหนังสือได้เช่นเดียวกัน พร้อมกับรับชมวิวสวนสวยๆ บริเวณนี้ได้ พร้อมทั้งยังมี e-sport Battle Arena เอาใจสายตีป้อม มี Boom Boom Clash เป็นห้องซ้อมดนตรี พร้อมกับ Private Lounge ให้รับแขกในมุมส่วนตัวได้ด้วยครับ ถัดมาครับขึ้นมาที่ชั้น 7 ก็จะพบกับ Hidden Hill Yard เป็นพื้นที่สีเขียวสวยๆ อีกจุดหนึ่งนะครับ ขึ้นไปต่อชั้น 21 เลย พบกับพื้นที่สีเขียวอีกแล้ว เป็น Up Valley Parkland ลูกบ้านสามารถออกมาเดินรับลมชมวิวตรงนี้ได้ พร้อมกับทางเชื่อมไต่ระดับขึ้นไปสู่ชั้น 26 ได้ด้วย และชั้น 26 นี้ครับ พบกับเซอร์ไพรส์เลยครับ จะมี Rock Climbing ลูกบ้านสามารถมาฝึกปีนหน้าผาจำลอง ท้าความเสียวตรงนี้ได้เลยนะครับ และเดินขึ้นไปต่อแบบ non stop ครับ ขึ้นมาที่ชั้น 29 จะพบกับ Falling Star Theater เป็นพื้นที่ดูหนังกลางแจ้ง และไฮไลท์ครับที่ชั้น 30 ชั้นบนสุดนี้ เราจะพบกับ Moonlight Atrium Lounge เป็น Sky Lounge ที่เปิดรับวิวสวยงามอลังการรอบด้าน มี 24/7 Active Fitness ที่มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายและครบครันทันสมัยมากเลยครับ โดยบริเวณนี้ถือเป็นฟิตเนส 2 ชั้นเลยนะ พร้อมด้วยมีมุม Bike Simulator Room ด้วย และที่เป็นไฮไลท์เลยครับ กับ Sunset Sky Pool สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่แบบลอยฟ้า ให้เราสามารถว่ายน้ำออกกำลังกาย พร้อมรับชมวิวได้เต็มตา และที่ Rooftop ครับก็จะมีพื้นที่ Grill and Chill Rooftop ให้ลูกบ้านสามารถมาจัดปาร์ตี้สังสรรค์แบบลอยฟ้า เปิดรับวิวบางขุนนนท์แบบ 360 องศา ให้เต็มอิ่มฟินเต็มตากันไปเลยครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom smart kitchen ขนาด 28 ตารางเมตร Layout ดี มี smart kitchen สมชื่อ เพราะห้องนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันครัวปิดติดอากาศครับ ถูกใจสายรักการทำอาหารอย่างแน่นอน เพราะทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว โดยโครงการจะมีการจัดชุดครัวครบเซตให้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ครบ แถม top เคาน์เตอร์ครัวเป็นหินสังเคราะห์แบบ food grade ด้วย รับรองความปลอดภัยในการใช้งานครับ และถัดมาติดกันนี้ฝั่งที่ติดกับช่องแสงครับก็จะเป็นห้องนอนนั่นเอง โดยห้องนอนตรงนี้โครงการจะมีการจัดฉากกระจกบานเลื่อนกั้น แยกขาดจากกันชัดเจนจากโซน living ให้ด้วยนะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ดีมากเลยครับ แถมในห้องนอนนี้ยังมาพร้อมกับฐานเตียงขนาด 5 ฟุต และ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ หน้าบานฝั่งหนึ่งเป็นกระจกเงา สามารถใช้ในการส่องแต่งตัวเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องได้ ที่สำคัญช่องแสงให้มาใหญ่มากครับ แสงสว่างธรรมชาติสาดส่องได้เต็มที่เลย ห้องดูโปร่งโล่งน่าอยู่มากๆ และพื้นที่บริเวณใจกลางห้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน living อันแสนอบอุ่นของเราครับ มีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะ สามารถใช้ชีวิต 1-2 คนได้อย่างสบายๆเลย โดยเราสามารถจัดวางโซฟา โต๊ะกลาง ชุดโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ใช้ในการนั่งทำงานหรือทานข้าวก็ได้ โดยโครงการเขามีการเตรียม built-in ตู้อเนกประสงค์ที่ด้านหน้าห้องนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้ในการเก็บรองเท้า เก็บของจุกจิกเก็บกระเป๋าต่างๆ ได้ พร้อมกับชั้นวางทีวี โครงการก็มีการจัดเตรียมให้ด้วยสำหรับห้องน้ำครับ ห้องน้ำของที่นี่เขามีการดีไซน์ได้อย่างสวยงามหรูหราเหมือนกับห้องน้ำตามโรงแรมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ ฝักบัวอาบน้ำอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกสายชำระฝักบัวเนี่ยก็เป็นสีดำด้านสวยงามแบบนี้ด้วย แถมยังมาพร้อมกับฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครกำลังมองหาห้องแบบ one bedroom ขนาดใหญ่ๆ อยู่สบายต้องห้ามพลาดห้องนี้ครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาห้องแบบ one bedroom ขนาดใหญ่ พร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ต้องห้องนี้เลยครับ กับห้อง one bedroom plus ขนาดประมาณ 34.9 ตารางเมตร โดยความพิเศษของห้องนี้นะครับจะมี 5 โซนแยกขาดจากกันอิสระเลยครับแถมด้วยความเป็นห้องมุมนะครับจะมี 3 โซนที่ได้ช่องแสงใหญ่ๆ ทั้งโซน living ห้องนอนหลัก และก็ห้องอเนกประสงค์นั่นเอง โดยเมื่อเข้ามาในห้องนะครับจะพบกับโซน living ก่อนเลย living มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับและก็สามารถเชื่อมไปยังช่องแสงขนาดใหญ่ด้านนี้ก็จะพบกับโซนระเบียงนั่นเองครับเราสามารถออกไปรับลมชมวิวได้อย่างเต็มที่เลย ส่วนพื้นที่ติดกันก็จะเป็นห้องน้ำและห้องครัวที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครัน แถมครัวที่ได้เป็นครัวปิดให้ด้วย เดินต่อเชื่อมไปที่ช่องแสงครับก็จะพบกับโซนห้องอเนกประสงค์ ห้องนี้นะครับเราสามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องเล่นเกมสำหรับเกมเมอร์หรือเป็นห้องของน้องหมาน้องแมวก็ได้เผื่อใครที่เลี้ยงสัตว์นะครับและในอนาคตอยู่ไปยาวๆแล้วเนี่ยอาจจะมีบุตรหลานขึ้นมา ห้องนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นห้องนอนที่ 2 ก็ยังได้ และส่วนสุดท้ายครับกับ Master Bedroom ห้องนอนหลักนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะให้ความเป็นส่วนตัวมากเลย เพราะว่าถูกแบ่งกั้นด้วยประตูบานผลัก แบ่งโซนพื้นที่ขาดออกมาให้ความ p r i v a t มากๆครับ โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมฐานเตียงพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใครที่ต้องการหาห้องแบบ one bedroom อยู่ได้แบบยาวๆในอนาคต ผมขอแนะนำห้องนี้เลยครับ และปิดท้ายกันครับ กับห้อง Duo Space Signature สุด cool Feel Like Home กันขั้นสุดเลยครับ โดยพื้นที่ใช้สอย 2 ชั้น พร้อมเพดานสูงโปร่งโล่งอลังการถึง 4.2 เมตร ให้ช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับวิวมุมสูงของบางขุนนนท์ได้อย่างเต็มตาเลยนะครับ ห้องนี้จะมีครัวปิดด้านหน้าห้อง มีห้องน้ำฟังก์ชันครบ ส่วนพื้นที่ใช้สอยใจกลางห้องตรงนี้ เราก็สามารถเนรมิตมุมการใช้งานต่างๆ ได้ดั่งใจเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมการใช้ชีวิต มุมพักผ่อน มุมทำงาน มุมรับประทานอาหาร พร้อมมีมุมสงบๆสำหรับการพักผ่อนแบบส่วนตัวที่ชั้นลอยอีกด้วยครับ Origin Play บางขุนนนท์ Triple Station คอนโดใหม่แห่งแรกในย่านฝั่งธน ที่สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าได้ถึง 3 สาย ทั้งสายสีน้ำเงินในปัจจุบัน และสายสีส้ม สีแดงในอนาคต โดยโครงการจะอยู่ห่างจาก MRT สายสีน้ำเงินสถานีบางขุนนนท์เพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นครับ และถนนบางขุนนนท์นี้เรียกได้ว่าทั้งเส้น มีแต่ร้านอาหารเด็ดๆ ชื่อดังของฝั่งธนมารวมตัวกันครับ รับรองว่าสามารถอิ่มอร่อยทั้งวันกันได้เลย และที่นี่ยังถือว่าเป็นคอนโดตึกสูงแห่งแรกในย่านด้วย บอกเลยครับว่าเราจะได้วิวเปิดโล่งรอบทิศทาง พร้อมเปิดรับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานพระราม 8 แบบฟินเต็มตากันด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถก็สามารถเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกเพราะที่นี่อยู่ใกล้กับทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกใกล้สะพานพระปิ่นเกล้าสะพานพระราม 8 โดยรอบก็ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกทั้งสถานศึกษาและสถานพยาบาลชั้นนำมากมายอย่างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าม.ธรรมศาสตร์ม.ศิลปากรและโรงพยาบาลศิริราชโดยเฉพาะโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยอยู่ใกล้โครงการมากเลยนะครับในวันที่รถไฟฟ้าสายสีส้มสร้างเสร็จจากโครงการสามารถนั่งไปเพียงแค่1สถานีก็ถึงโรงพยาบาลแล้วครับและโครงการนี้ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายและครบครันมีห้องพักให้เลือกหลากหลายรูปแบบทั้ง Simplex และ Duo Space เพดานสูงพร้อมความเป็น Pet Allow คอนโดเอาใจสาย Pet Lover อีกด้วยแล้วเตรียมมา play ให้สุดครบทุกไลฟ์สไตล์หนึ่งเดียวใจกลางบางขุนนนท์ที่ Origin Play บางขุนนนท์ Triple Station กันนะครับ วันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วโดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Hop aboard my rocket ship, let's head for the eclipse. Ain't no ceiling to hold us down, we can turn it all around. Are you ready? Hop aboard my rocket ship, let's head for the eclipse. Ain't no ceiling to hold us down, we can turn it all around. Are you ready?